โอเคครับ มาเข้าสู่ช่อง LIL cr นะครับ ตอนนี้เอามาอยู่ ตลาดผลสว่างนะครับ ตอนนี้เขา ที่เมื่อทางอัน สวงประหลวง เรื่องบรรยากาศช่วงโควิดมันจะเป็นแบบไหน ไปกันเลย
น้ำมัน บ่ได้เลิกเวียก
รถบ่ไล่นะ แต่ละเทื่อนี่ แถวนี้รถติดเลยนะ คันแมนช่วงบ่แมนโควิดนะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาแปดโมงนะ แถวนี้ก็จะแม่นลงค่อย แถวศูนย์ไฟฟ้านะ บ้านผลสว่างนะ เนาะวันนี้ก็แม่นห้านใจใจนะ วันเฮ็ดเวียกตอนเขาอยู่อันปี สองพันสิบสี่ประมาณนั้นนะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็เงียบสงบนะ โควิด ซึ่งห้านเราจะปิดได้สามสี่เดือนแล้วนะ ตอนนั้นเราอัน เรา เฮาอัน อยู่หันเฮาไปจับเวฟจีนคันหนึ่งนะตอนเฮ็ดเวียกอยู่หันสายใจหันนะ แล้วเฮาเคยมาแปลงอยู่หันเวียดตัวนี้ นี่หันเวียดตัวนี้แหละ ช่วงนั้นนะมีรถคันเดียวนะก็ดีใจสุดนะ วันนี้จะเป็นไฟแดงนะ ไฟแดงยังพอ เราจะเลี้ยวไปทางนี้นะ ทางไปอันอนุสาวรีย์นะ เราจะเมื่อผ่าน อนุสาวรีย์นะ มืดตึ๊บเลยนะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าโควิดนะ คนก็บ่ผ่านนะ คนก็บ่ไปบ่มานะ กายไฟแดงวันนี้แม่แม่นปั๊มน้ำมันนะ ตอนหน้าปั๊มน้ำมันก็จะแม่นอันเทควัดครับนะเทควัดครับตัวไฟไหม้หันนะ เดี๋ยวนี้เขาใส่น้ำมันกันนะเดี๋ยวเขาใส่เต็มถัง เต็ม เท่าไรก็เมื่อกี้นี่ เท่าไรก็เมื่อกี้นี่ เท่าไร ร้อยนะยังจ่ายค่าน้ำมันแล้ว เดินทางต่อนะ ไป let's go.
ช่วงประมาณโควิดนะช่วงนี้มันจะแจ้งนะ แต่ว่าตอนนี้มันโควิดมันมืดตึ๊บเลยนะ ธรรมดารถจะติดเป็นแถวเลยนะแถวนี้นะ ซึ่งแถวนี้รถจะจอดเป็นแถวเลยนะเขามากินเบียร์อยู่หันเยาวราชนี่นะหันเยาวราชเลยช่วยเยาวราช หันเยาวราชนะเออ ซึ่งรถตัดหน้านะรถขายผักนะ ดีนะที่เบรกทันนะ อันนี้ไฟแดงอย่างว่า ไฟแดงใกล้ปานที่บุญเฮืองมานะ เออใกล้ไฟแดงเลยกับแม่นันอนุสาวรีย์เลยกันนะทุกคนนะ มาเบิ่งกันว่าอนุสาวรีย์นะจะมีคนหลายสำใดนะ น่าจะบ่มีคนนะเบิ่งกันทางรถก็มันบ่มีคนเลยนะมันบ่มีรถเลยนะธรรมดามันจะมีรถเป็นไฟตารถเลื่อมเลยนะแถวนี้นะ แต่วันนี้มันเป็นโควิดนะ ซึ่งตอนนี้ก็รถรถ ฮอตนะฮอตอนุสาวรีย์นะ ซึ่งจะเมื่อเห็นคนเลยนะซึ่งจะเห็นแต่แสงไฟนะ ซึ่งมันบ่มีคนเลยนะเพราะว่าคนมันย่านโควิดนะนี่สวรีนะนะ ซึ่งมันสวยงามมากนะอนุสาวรีย์นะ อันนี้ก็ไฟแดงที่อนุสาวรีย์นะ เขาน่าจะบรรลวงไฟแดงนะ เขาน่าจะขับรถขับรถแบบมีอันระเบียบนะ โอเค ไฟเขียวปั๊บไฟเขียวปั๊บไป let's go อันนี้ก็บรรยากาศที่กายอนุสาวรีย์นะซื้อไปทางอันแคมคลองนะ ซึ่งไฟแดงบนนี้จะไม่มีไฟแดงนะเพราะว่ารถรถมันน้อยนะเขาเปิดไฟเรื่องกระพริบนะ ไฟเรื่องกระพริบว่าต้องคอยไปนะเขาต้องเบิ่งรถนะ แล้วเบิ่งรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ คันบ่มีแล้วเขาก็ไปเลนนะ อันนี้ก็จะแม่นไฟแดงใกล้ไฟไฟแดงเนี่ยก็จะแม่นอัน ดงปลาลานนะ ใกล้ไฟแดงตัวนี้ก็จะแม่นบ้านดงปลาลานนะทุกคน แถวนี้ซึ่งมีห้างขายโทรศัพท์เยอะแยะ อยากได้รุ่นได้ก็มาเลือกเอารถแถวนี้ เลี้ยวขวาไปก็จะแม่นตลาดเช้านะทุกคนบนไฟแดงตัวนี้ เลี้ยวซ้ายก็จะแม่นแถวซอดไปอัน ธาตุรวงนะ ตอนนี้ก็เป็นแถวอัน ดงปลาลานนะทุกคน ธรรมดาแถวนี้รถจะติดเป็นแถวคือกันนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้โควิดนะ บ่มีจะค่อยมีรถเลยนะ ซึ่งเบรกรถเรามันดังมากนะเบรกทีไรคนตกใจที่นั่นมาก นี่ก็วงเวียนนะ คันเลี้ยวซ้ายไปมันจะเจอคุณหมอลอยซ้ำนะบนวงเวียนต้นนี้นะ คันซื้อไปก็อาบึงขยองนะ กระทั่งที่เราจะเมื่อเฮือนนั่นเองนะ วงเวียนทางหน้านี่กันเลี้ยวซ้ายไปก็จะแม่นอัน บึงขยองนะคันเลี้ยวขวาไปก็ตลาดเช้านะ แถวอันมันจะเจออันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะ เลี้ยวซ้ายไป โอ้ฟูดแพนด้า โว้โว้โว้ฟูดแพนด้าส่งอาหารด่วน ถ้าแข่งกับฟูดแพนด้าดีบอลนะทุกคน ถึงบอกแข่งนั่นเองจันถึกตีนะ ธรรมดาแถวนี้รถจะติดนะรถติดเป็นแถวแล้วนะแถวนี้นะแต่ตอนนี้มันบ่มีแล้วนะมันโควิดนะ ซึ่งแถวนี้มันจะเป็นอาหารเขาขายเครื่องมา ขายเครื่องนุ่งเครื่องอะไรอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าเครื่องนุ่งจะลายกว่ามูนะแถวนี้นะ แถวบึงขยองนะ บ้านที่เราจะไปนั่นก็คือบ้านพลสวรรค์ใต้นะเพราะว่าเฮือนหัวหน้าเราอยู่หันนะเราไปพักอยู่ที่หัวหน้านะ ซึ่งเราจะเลี้ยวไปทางนี้นะ เลี้ยวไปนี่นะนี่นี่นะทุกคนนะ แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปนะแล้วก็จะฮอดที่เฮือนหัวหน้าเลยนะ
โอเคก็ฮอดเฮือนแล้วนะตอนนี้นะ ก็ฝากกดติดตามแต่นะ โอเคก็เฮาก็สิไปอาบน้ำอาบในไปนอนก่อน โชคดีทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์นะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามนะ บ๊ายบาย.